ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังให้การติดตามรายการตีฆ้องร้องป่าวข่าวชาวกศน ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผมนิวัฒชัยจิตราชครับผมซึ่งวันนี้นะครับนิวัฒชัยจะพาทุกท่านนะครับมารู้จักนะครับมาสัมผัสกับวิถีชุมชนนะครับ ซึ่งทางกศนอำเภอโนนสังของพวกเราเองนะครับ ก็ได้จัดกิจกรรมโครงการดีๆนะครับ จากการนำโดยของท่านนิโรบลคำหงษาผู้อำนวยการกศนอำเภอโนนสังของพวกเรานะครับ ท่านก็ได้มีแนวทางนโยบายนะครับมอบให้ครูกศนตำบลนะครับ ได้ลงพื้นที่จัดกิจกรรมโครงการดีๆสู่ชุมชน ตอนนี้ผมก็ได้อยู่กับคุณครูรัตนม่วงกลางนะครับ คุณครูกศนตำบลนิคมพัฒนาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณครูครับวันนี้นะครับทางกศนตำบลของพวกเราได้ทำกิจกรรมอะไรให้กับชุมชนครับ
อ๋อก็คือวันนี้นะครับก็คือ จะเป็นการจัดการศึกษาต่อเนื่องนะครับ รูปแบบกลุ่มสนใจนะครับ ก็คือการทำอาหารขนมนะครับ วันนี้นะครับ ก็คือเราได้จัดกิจกรรมนะครับ อย่างนี้อย่างต่อเนื่องมาทุกปีนะครับ
โอ้
ก็ได้ต่อยอดมาเรื่อยๆนะครับ ก็คือกลุ่มนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่เข้มแข็งนะครับ
โอ้ครับท่านผู้ชมนะครับก็ทุกท่านที่ติดตามอยู่ตอนนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับในข่าวประชาสัมพันธ์ของกศนเราด้วยนะครับ
วันนี้นะครับก็คือกิจกรรมก็คือหลักสูตรการทำอาหารขนมนะครับ ขนมฝักบัวนะครับ ก็คือ ตลาดก็คือต้องการมากนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นการ
รายได้ให้
จัดกิจกรรมครับตรงกับทางลูกค้าหรือผู้บริโภคนะครับ ให้ความสนใจแล้วก็ให้ความต้องการนะครับ ซึ่งบอกว่าการทำขนมฝักบัวนี้นะครับ ตอนนี้เป็นการที่ได้รับความนิยมนะครับสู่ท้องตลาดนะครับ เพราะว่าเป็นขนมที่รับประทานง่ายแล้วก็อร่อยที่สำคัญราคาก็ถูกด้วยนะครับ ซึ่งทางกศนอำเภอโนนสังของพวกเรานั้นนะครับท่านนิโรบลคำวงศาท่านผู้อำนวยการกศนอำเภอโนนสังท่านก็ได้ให้ความสำคัญนะครับเดี๋ยวให้คุณครูพานิวัฒชัยนะครับ ไปดูขั้นตอนในการทำนะครับว่ามีขั้นตอนอย่างไรที่สำคัญรสชาติจะเป็นอย่างไรวันนี้เรามาชิมกันครับตามมาเลยครับ
เชิญเลยครับ
ตีฆ้องตีฆ้องตีฆ้องร้องป่าวข่าวชาวกศน.
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผมนิวัฒชัยนะครับ เราจะมารู้จักขั้นตอนวิธีการในการทำขนมฝักบัว ซึ่งตอนนี้นิวัฒชัยก็พาท่านมาอยู่ที่ วิทยากรคนนี้นะครับที่บอกว่ามีความรู้ความสามารถแล้วก็ทำขนมอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับท่านวิทยากรครับ แนะนำตัวให้ท่านผู้ชมหูในว่าชื่อว่าจากไหนมาจากไหนครับ
ค่ะก็ขอสวัสดีค่ะ ไอ้หนูชื่อวาสนาปัทศิลป์ค่ะ เป็นไอ้กลุ่มกศนอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ แล้วก็ไอ้ได้มาเข้าร่วมกลุ่มการทำขนมนี่รอบที่สองค่ะ
โอ้ครับผม
ไอ้ แป้งเนาะค่ะไอ้ส่วนผสมที่เราต้องนำวัตถุดิบนะคะ
ครับผม
ที่เราสินำมาผสมให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งในมื้อนี้ก็มี แป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งข้าวเจ้าวัตถุดิบธรรมชาติจากไอ้ผสมสูตรนี้สิเป็นผสมวัตถุดิบธรรมชาติ
ครับ
ผสมฟักทองค่ะ
ผสมกับฟักทองนะครับเนาะ
ค่ะผสมฟักทองแล้วก็เฮาสิใส่ไอ้ กะทิไอ้พัชไลแล้วที่สุกแล้วนะคะ มันสิได้เก็บความคงทนสิบ่ทำให้อาหารเฮาบูดเร็วนะคะ
โอ้นี่คือเป็นหัวใจสำคัญเลยว่าเถอะแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงก็ได้ทรายขาวก็ได้เนาะค่ะเนาะแล้วก็
ครับผม
ตามด้วยไข่ค่ะ
โอ้ไข่นี่เขาเอาเฉพาะไข่ขาวหรือไข่เหลืองหรือว่าใส่น้ำกันเหมือนเลยครับ
ค่ะ ใส่ทั้งไข่ขาวไข่เหลืองค่ะ สูตรนี้ใส่เบิดหน่วยเลยค่ะ
ใส่ได้ทั้งหมดหน่วยเนาะครับเนาะ
ใส่ทั้งเบิดหน่วยเลยค่ะ
เอาเดี๋ยวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวนิวัฒน์ชัยสิพาท่านผู้ชมนะครับมาลองซิมเบิงนะครับว่ารสชาติของ กลุ่มนี้นะครับว่าเพิ่นเฮ็ดออกมารสชาติสิเป็นจังไดนะครับซึ่ง อันดับแรกเบิ่งหน้าตาก่อนนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหเป็นตาอันซ่อนนะครับเบิ่งครับเบิ่งครับ เป็นตาอันซ่อนนะครับเนาะถือว่าเบิ่งจากภายนอกนะครับหน้าตานะครับแผ่นกะพ่อเหมาะบ่น้อยเกินไปบ่ใหญ่เกินไปนะครับความหนากะถือว่ากำลังเคี่ยวกำลังพอดีนะครับเนาะหัวใจสำคัญหลักนะครับของกลุ่มนี้ที่ได้เฮ็ดขนม ขนมนี้ก็ครับเพิ่นชื่อ
ไอ้ไทบ้านเฮาสิเอิ้นขนมดอกบัวจ้ะ
ขนมดอกบัวนะครับเนาะอันนี้คือขนมดอกบัวนะครับที่เป็นชื่อที่ว่ามาตรฐานสากลของเฮานะครับหัวใจหลักสำคัญเลยนะครับกลุ่มนี้ที่บ่คือผู้ใดคืออันดับแรกก็คือเพิ่นสิมีรสชาตินี่ครับ รสชาตินี่เพิ่นบอกว่าหวานมันเข้มนะครับสิกลมกล่อมพอดีนะครับแต่ว่าผมบ่ทันได้ชิมบ่ทันได้ฮู้นะครับ หัวใจที่สองนะครับกะทินะครับ เป็นหยังคือบ่เลือกใส่กะทิที่แบบคั้นเอานะครับเพราะว่าต้นทุนเพิ่นประมาณใช้กันแล้วต้นทุนมีความใกล้เคียงแต่ว่าการที่ใส่กะทิกล่องนี่คือความดีก็คือ ผ่านการพาสเจอไรแล้วนะครับกะทิที่สุกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถเก็บแป้งตรงนี้คงทนได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนี่แป้งกับบ่บูดนะครับท่านผู้ชมนี่หัวใจสำคัญเลยที่เฮ็ดให้กินแล้วก็หอมรสชาติดีนะครับเนาะเดี๋ยวเค้นสิลองชิมให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับว่าจะเป็นรสชาติจังไดนะขออนุญาตด้วยครับอาจารย์
ครับผมเอาเลยครับ
ยำคำแรกนะครับรู้สึกว่ากรอบนะครับรสชาติจะกรอบ กรอบแล้วสิมีรสชาตินี่กิน ที่เป็นพระเอกเลยคือใบเตยนะครับ ใบเตยนะครับผมมีใบเตย และการรสชาติจะออกคือจังเพิ่นว่าอีหลีนะครับ หวานมันเข้มนะครับกลมกล่อมนะครับเกลือที่ใส่เนี่ยก็เป็นเกลือไอโอดีนบ่ได้ท่านผู้ชมบ่แม่นเกลือธรรมดานะครับเพื่อที่รักษาสุขภาพพร้อมนะครับรสชาติกลมกล่อมดีนะครับเนาะอันนี้คือบ่ได้ย่องนะครับท่านผู้ชมกินสดๆในฟังเบิ่งเถอะ รสชาติดีรสชาติดีครับท่านผู้ชม อาจารย์เจ้าทดลองมั้งไปนำในแบงค์เจ้านายแบงค์ ครับเดี๋ยวมองถึงเรื่องการตลาดจะหน่อยนะครับเนาะ กลุ่มของเขานี่เขามีตลาดรับส่งบ่หรือว่าขายในชุมชนหรือว่าไปขายตลาดนัดหรือไปใส่สิครับเขามีแผนวางแผนไว้บ่ครับผม
ค่ะตอนนี้ยังบ่ทันมีตลาดรองรับค่ะ คือกลุ่มสมาชิกที่ฝึกอบรมไปแล้วก็ ทำกินในครัวเรือนแล้วก็ ทำขายตามหมู่บ้านค่ะ ตอนนี้ยังบ่ทันมีตลาดคงที่รองรับค่ะ ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็ถือว่าเป็น หัวใจสำคัญนะครับของกศน.อำเภอโนนสังของพวกเรานะครับ ซึ่งจากการนำโดยของท่านนิรบลคำหงษานะครับ แล้วก็คุณครูกศน.ประจำตำบลนะครับ ซึ่งท่านก็ได้ดูแลกลุ่มอาชีพตรงนี้อยู่นะครับ
นะครับ ก็คือกิจกรรมดีๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะลืมไม่ได้เลยนะครับ ก็ภาคีเครือข่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อนายกนะครับ ท่านคุณพ่อกำนันนะครับ แล้วก็พ่อผู้ใหญ่นะครับ ที่ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นสถานที่นะครับ ในการจัด ทำกิจกรรมนะครับ แล้วก็รพสตนะครับ นิคม พัฒนานะครับ ก็คือท่านก็คือได้ร่วมนะครับ เกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพเกี่ยวกับ สมาชิกนะครับ ก็คือดูแลมานะครับ อย่างดีนะครับ แล้วก็ สถานที่นะครับ สถานที่ก็คือ เป็นปัจจัยนะครับ ที่จะให้เราจัดกลุ่มอาชีพได้นะครับ ที่สำคัญนะครับที่จะขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสมาชิกนะครับของพวกเรานะครับ ของกลุ่มพวกเรานะครับ แม่แม่พี่ๆนะครับ ที่มาร่วมกลุ่มกันทำนะครับ ก็คือท่านได้เสียสละนะครับ เวลานะครับ ก็คือเพื่อจะมาเรียนรู้นะครับ แล้วก็จะนำไป นะครับ เป็นอาชีพนะครับ ในการ สร้างรายได้นะครับ ให้กับตัวเอง
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่นิวัฒชัยนะครับพาทุกท่านนะครับ มาดูบรรยากาศในการทำขนมเขาเรียกขนมอะไรแม่
ดอกบัวจ้ะ
เอาบอกง่ายๆเนี่ยขนมอะไรครับ
ขนมดอกบัว
ดอกบัว
เอาคือบ่จังไม่ได้กินข้าวแท้เอาไม่แน่ขนมแม่ครับ
ดอกบัว
ขนมดอกบัวครับท่านผู้ชมนี่ ดูเลยนะครับ ผมโอ้ยเป็นตาอ่อนซ่อนนะครับ ผม เบิ่งแล้วเป็นตาอ่อนซ่อนนะครับ นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ชุมชนของเรานะครับ ผมทำขึ้นเพื่อให้กับพ่อแม่พี่น้องในชุมชนนี้นะครับ ได้มีรายได้นะครับ สร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับ นี่เป็นถือว่าเป็นก้าวแรกนะครับ ที่ทางกศน.อำเภอโนนสังของเรานะครับ ได้กิจกรรมดีๆโครงการดีๆมอบให้กับสู่ชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ กลุ่มอาชีพนะครับ ผมสร้างรายได้นะครับ ต่อไปเราก็คงจะเห็นภาพบรรยากาศที่ กลุ่มของเราจะได้ต่อยอดในเรื่องการหาตลาดในการจำหน่ายสินค้าในลำดับต่อไปนะครับเนาะนี่เป็นบรรยากาศสดๆที่นิวัฒชัยได้ฝากให้ท่านผู้ชมได้ติดตามนะครับผมสุดยอดครับ
กลุ่มอาชีพตำบลนิคมพัฒนาสุดยอด
ตีฆ้องตีฆ้องตีฆ้องร้องป่าวข่าวชาวกศน.